สุภาษิตสอนใจ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลหรือสถานที่ที่ควรบูชา เป็นมงคลอย่างสูงสุด การบูชาคือการแสดงความเคารพ ถือธูปเทียนพร้อมดอกไม้ประนมกราบ รำลึกถึงตถาคตพร้อมพระธรรมพระสงฆ์อันสดใส พระเกียรติคุณยิ่งใหญ่เกริกฟ้ามีค่าอำไพ เป็นพระผู้ให้สายทานธรรม ฉ่ำดวงฤทัยเอ่ย การบูชาหมายถึงการแสดงความเคารพออกมาทางกาย ทางวาจา และทางจิตใจ แสดงออกด้วยความเคารพ เทิดทูน ยกย่อง นับถือ กราบไหว้บูชาให้เป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ที่นึกถึง อยู่ในใจของตนเองเสมอ เช่น เคารพในพระพุทธเจ้า เคารพในพระธรรม และเคารพในพระอริยสงฆ์ โดยกล่าวเป็นต้นว่า พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆเมนาโถ พระอริยสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา เป็นต้น หลักการบูชาในพระพุทธศาสนา มีสองลักษณะด้วยกันคือ 1. อามิสบูชา คือการบูชาด้วยอามิส อามิสแปลว่าสิ่งของต่างๆ มีธูปเทียนดอกไม้เป็นต้น 2. ปฏิบัติบูชา คือการบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย คือคำแนะนำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และเหล่าพระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ศาสนาคือพระธรรมคำสั่งสอน ดับทุกข์ร้อนเย็นยิ่งเป็นมิ่งขวัญ แต่งใจให้งามสงบดีครบครัน ควรป้องกันพระศาสนาให้ถาวร